ที่วิสาหกิจชุมชนศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานมอบเครื่องจักรกลการเกษตรแก่วิสาหกิจชุมชนศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดอนมดแดงซึ่งโครงการนี้ทางบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดได้ร่วมมือกับการส่งเสริมการลงทุนเศรษฐกิจฐานรากจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ที่ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการภาคเอกชนเข้าไปสนับสนุนกิจการขององค์กรในท้องถิ่นสร้างงานสร้างโอกาสสร้างรายได้เพื่อพัฒนาชุมชนเกษตรให้มีความเข้มแข็งสนับสนุนเทคโนโลยีนวัตกรรมและองค์ความรู้ด้านการเกษตรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำ นอกจากนี้ทางจังหวัดอุบลราชธานียังร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานีหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีบริษัทคูโบต้าเจริญชัยจำกัดได้ดำเนินโครงการเกษตรปลอดการเผาหรือ Zero Burn เพื่อแก้ปัญหาการเผาจากภาคการเกษตรที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและสภาพแวดล้อมเพื่อลดค่า PM 2.5 โดยมีการรณรงค์ให้ภาคการเกษตรเพื่อเป็นต้นแบบปลอดการเผาภายในปี 2565 ซึ่งตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2564 ที่ผ่านมามี 2 อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีที่ปลอดการเผาคืออำเภอดอนมดแดงและอำเภอทุ่งศรีอุดมซึ่งถือได้ว่าเป็นอำเภอต้นแบบปลอดการเผาและเป็นตัวอย่างแก่อำเภออื่นๆต่อไป และที่สำคัญที่สุดในการจัดโครงการทั้งสองโครงการในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของภาครัฐและเอกชนได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรในจังหวัดอุบลราชธานีกินดีอยู่ดีมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
ใช้ในการพัฒนาชุมชนเกษตรกรกลุ่มอื่นๆให้มีความเข้มแข็ง
ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอความร่วมมือ ซึ่งเราก็มีหนังสือไปยังนะครับทางประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพระวิหารนะครับ แขวงจำปาสัก สารวันแล้วก็ สวรรณเขตนะครับ ในเชิงขอบคุณที่จะได้ช่วยกันลดโลกร้อนลดปัญหาฝุ่นละอองซึ่งเป็นผลกระทบกับพี่น้อง สุขภาพนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ได้เป็นหนังสือออกเชิงตำหนิหรือว่า ใครเป็นประเทศต้นทาง แต่เราก็บอกว่าเราจะมีมาตรการรณรงค์ร่วมกันอย่างเข้มข้นนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีก็นอกจากการมาตรการทางกฎหมาย เราก็ร่วมกับภาคเอกชนนะครับ ในการจัดเรียกว่า กิจกรรมนะครับลดการเผาอย่างเช่นของสยามคูโบต้าเนี่ยก็คือส่งเสริมนะครับให้ประชาชนเก็บ เศษวัสดุหรือซากวัสดุทางการเกษตรที่เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยการอัดนะครับหรือทำไปแปรรูปใช้อย่างอื่นนะครับเราทำโครงการโคกหนองนาเพื่อให้เอา ฟางหรือเศษวัสดุเกษตรไปห่มดินเพื่อรักษาความชุ่มชื้นซึ่งขณะนี้ต้องถือว่าฝนไม่ตกนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็ประกาศให้ประชาชนได้เห็น โทษนะครับที่ต่อ ปัญหาจากการเผาเนี่ยไม่ใช่โทษทางกฎหมายเดียวคือโทษต่อสุขภาพแล้วก็รายได้ของเราที่จะหายไป รายจ่ายที่จะเพิ่มขึ้นจาก การทำการเกษตรที่ยังมีการเผาอยู่ ในขณะเดียวกันเราก็จูงใจให้เกษตรกร นะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับและอาจจะรับสวัสดิการนะครับที่เราจะจัดลงไปไม่ว่าจะเป็น หากว่า มีค่าใช้จ่ายจากการไถเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ให้ทาง ทุกฝ่ายพิจารณาในการลดค่าใช้จ่ายหรือว่าชดเชยให้นะเช่นถ้าไม่ไถไม่เผาแต่ไถแล้วแพงนะส่วนต่างนั้นก็ให้ ช่วยกัน สนับสนุนนะครับให้ลดให้เกษตรกรไม่ต้องจ่ายส่วนต่างหรือต่อรองกับทางผู้ประกอบการไถนะครับให้ไถในราคาเดียวกัน นะครับเป็นการช่วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าเราไม่อยากให้จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่เหมือนกับภาคเหนือนะครับที่มีค่าความ PM 2.5 เกิดขึ้นนะครับอย่างน่าตกใจนะครับแล้วก็ให้ทุกฝ่ายลดการก่อให้เกิด ค่าฝุ่นละอองจิ๋วนะไม่ว่าจะเป็นในการก่อสร้างในการใช้รถใช้ถนนนะครับในการปรับปรุงเครื่องจักรกลเครื่องมือนะครับลดถนนให้ปลอดควันดำ รวมถึงการ โรงงานอุตสาหกรรมนะโรงโม่โรงไฟฟ้าชีวมวลก็ต้องตรวจมาตรฐานของการปล่อยควัน ออกมาสู่ อากาศนะครับให้อยู่ในค่ามาตรฐานหรือว่าลดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราเสนอไป
สำหรับเครื่องจักรกลการเกษตรคูโบต้าที่สยามคูโบต้าได้ให้การสนับสนุนแก่วิสาหกิจชุมชน ศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดอนมดแดง ได้แก่ L5018 Special Kit พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงโรตารี่จำนวน 1 ชุด พรานพรวนจำนวน 1 ชุด เครื่องหยอด MS 360 จำนวน 1 ชุด และเครื่องอัดฟางจำนวน 1 เครื่อง รวมทั้งให้ทีมช่างจากร้านค้าผู้แทนจำหน่ายในพื้นที่พร้อมให้บริการนายสมชาติพงษ์คปนาไกรกรรมการผู้จัดการบริษัทคูโบต้าเจริญชัยจำกัด และประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 กล่าวว่าบริษัทคูโบต้าเจริญชัยจำกัด จังหวัดอุบลราชธานี มีสาขาภายในจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 12 สาขา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทางคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานี มีวัตถุประสงค์และแนวคิดมุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย โดยได้มีความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อผนึกกำลังพัฒนาชุมชนเกษตร ให้มีความเข้มแข็ง สนับสนุนเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการเกษตร ตามวิสัยทัศน์ของบริษัทที่ว่าเราจะเป็นผู้นำนวัตกรรมการเกษตร พร้อมการบริการที่เป็นเลิศ โดยยึดลูกค้าเป็นสำคัญ
สันสุขุนท่านนายอำเภอดอนมดแดงนะคะ คุณเสน่ห์นายจิตค่ะเกษตรอำเภอดอนมดแดงที่ด้านหน้าจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ท่านก็มาด้วยรวมถึงคุณเปิ้ลแล้วก็คุณสุศรีด้วยนะคะ